อร่อยไหม อร่อยมากเลยอ่ะ
เพียวมัทฉะ สตาร์บัค อร่อยสมคำล่ำลือ
โอ้ยได้ที่หนึ่ง โอ้เมื่อกี้แอบเห็นน้องเขารีวิวว่าเส้นมันนุ่มเดี๋ยวลองดูว่านุ่มจริงไหม อืม เส้นนุ่มมาก เป็นเส้นทำสดเนาะ อืมอร่อยค่ะ นี่แล้วก็มีหน่อไม้ด้วย อืมนี่หมูชาบู อืมดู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  อืม อืม เนื้อนุ่มอ่ะ นุ่มจริงนุ่มจริง มาร้านนี้ไม่ผิดหวัง
ราเมงเย็นใส่น้ำแข็ง
น้ำซุปอันนี้ มีความเบาๆไลท์ๆ มีความเย็นๆเปรี้ยวๆสดชื่น ส่วนเส้นก็จะเป็นเส้นเล็กเหมือนกัน หืม เส้นเล็กแต่ texture นี่ หนึบสุดยอด อืมอร่อยอร่อยเป็นราเมงเย็นที่แบบกินแล้วสบาย แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกชามหนึ่งที่เรียกว่าเด็ดเหมือนกัน จะเป็นชิโอะชิโอะก็คือเกลือครับจะเป็นเกลือผสมกับทะเลนี่ให้ดูเส้นหน่อย เส้น ความพิเศษของชามนี้ก็คือจะมีเลมอน ทำให้น้ำซุปมีความสว่างสดชื่น และกินไปกินมานี่ครับยูสุโคโชใส่เพื่อการเปลี่ยนรสชาติระหว่างกินก็คือสมมติว่าเราสามารถ enjoy ในการกินรสชาติหนึ่งเสร็จปุ๊บเอายูสุโคโชใส่อีกแล้วมันก็จะเปลี่ยนรสชาติหนึ่งทำให้มีการกินแบบหลากหลายมิติเพิ่มขึ้น นี่เลยครับน้ำซุปนี่ โอ้โหอันนี้มีความเค็ม นวลไม่ได้แหลมมาก อร่อยดีครับ เส้นมีความเหนียวนุ่ม อร่อยมากครับ อันนี้จะเป็นสเคเมนนะครับแบบจุ่มเส้นจะมีความหนา เหนียวนุ่มกว่าจุ่มกับน้ำดาชิแล้วก็จะมีเกลือกับวาซาบิมาปรุงรสเพื่อชูรสชาติของแป้งหน่อย อืม โคตรอร่อยอ่ะ เส้นมีความหนึบเคี้ยวไปแล้วมีความหวานนิดนึงออกมาเรื่อยๆอร่อยอร่อยก็ นี่นะครับดาชิเราสามารถเอาเส้นมาจุ่มกับซุปมีความทะเลเบาๆไม่ได้ข้นมากจะเป็นการ enjoy หลากหลายรสชาติอร่อย